สวัสดีเพื่อนๆ FC ที่รักรถไฟนะครับ คลิปนี้เราเจอกัน เวลาค่ำๆนะครับ ของวันที่ 15 มีนาคม 2565 นะครับ คลิปนี้ผมก็อยู่ที่สถานีราชบุรีนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมา ชมขบวนรถด่วนที่ 83 นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางสถานีตรังนะครับ รถด่วนสายอนาบันของเรานะครับ มีเสียงระฆังนะครับ ถ้าตี 5 ครั้งนะครับ แสดงว่า รถเป็นรถที่มาจากทางกรุงเทพนะครับ หรือว่าทางเหนือครับ แต่ถ้ารถที่มาจากทางใต้ก็จะตี 4 ครั้งนะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกนะครับ ตอนนี้ก็เวลา สองทุ่มสิบหก นาทีนะครับ ตอนนี้รถด่วน 83 ก็ล่าช้าอยู่ประมาณ เกือบ 1 ชั่วโมงนะครับ ประมาณ 50 กว่านาทีนะครับ วันนี้ที่ราชบุรีก็มีผู้โดยสาร พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้านะครับ คาดว่านะครับ เดือนเมษายนนะครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็น่าจะมีผู้โดยสารที่มาใช้ บริการของรถไฟมากขึ้นนะครับ ก็น่าจะมีการ เสริมตู้เพิ่มเติมนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่จะเดินทางก็ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ต้องเซฟตัวเองครับ เพราะว่าตอนนี้โควิดก็ยังไม่หมดไปจากประเทศของเรานะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ห้องประแจก็นำห่วงทางสะดวกมาแขวนแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่รถด่วน 83 ก็จะเข้าจอดนะครับ เดี๋ยวเราไปรอชมกันครับ
ก็ได้ ลมแม่งโกกทั้งตลอดสายอยู่แล้ว
ตอนนี้ขบวนรถก็ เข้ามาแล้วนะครับ
ต้องดูก่อนว่าไปช่วงไหน มันไปกับแม่ เขาไปกับแม่เขา ใกล้จะมาแล้ว มาจาก กรุงเทพ ราชบุรี
เห็นแสงไฟน่าจะเป็นน้าต้อมนะครับ
ราชบุรีเป็นประตู ราชบุรีเป็นประตูสู่ภาคใต้นะอย่าลืมอย่าลืม
อัลสตอม 4137 นะครับทำขบวนครับ ยังไม่เจอตู้บพหเลยนะครับ
มาแล้วมาแล้วป๋าเดี๋ยวค่อยคุยเด้อ
ดูแลตัวเองนะ ลูกสวัสดีครับ ดูแลกันดีๆนะลูกนะ เดี๋ยวเดิน
เมื่อไหร่มาอีกอ่ะ
ดูก่อน
โอเคป้าป๋า เข้าไป ขึ้นตู้หนึ่งเลยใช่ไหม
เดินย้อนกลับไปโน่นลูกตู้12ดูที่ลูกไป ไม่ก็ติดขัดอะไรกันอยู่ เฮ้ย อ้าว แป๊บนึงลูกโอ้ล้มอยู่โน่นเลย อะไรวะ เมลงดีๆลูก ดีๆดีๆ
เดินเดี๋ยวเดินไปดีๆนะ
ลูกไม่เป็นไรทำไม
ไปตัวเปล่าก่อนก็ได้เดี๋ยวส่งกระเป๋า
วันนี้สินค้าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
สำหรับขบวนรถด่วนขบวนที่ 83 ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งที่สถานีเพชรบุรีสถานีหัวหินสถานีบางสะพานใหญ่สถานีถัดไปตามลำดับครับ สถานีราชบุรีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังเป็นอย่างยิ่งในการเดินทางครั้งต่อไป
เดี๋ยวช่วงปลายเดือนการโดยสารก็น่าจะคับคั่งขึ้นนะครับ
การรถไฟจะ ได้และ ครับ
ประชาชนก็น่าจะเริ่มทยอยกลับ ภูมิลำเนานะครับ เพราะเดือนหน้าเป็นเทศกาลสงกรานต์นะครับ ดูน้องหมาครับ <laughs> เกาะหน้าต่างรถไฟนะครับ เดี๋ยวสินค้าที่ รออยู่หน้านี้ก็จะเป็นของรถด่วน 85 นะครับ ก็เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ